ปลาซีมาเลีย
ปลาธรรมชาตินะพี่น้องไปวานแหที่ห้วยมาเนี่ย มีปลานิลด้วยปลานิลธรรมชาติ
ยายาหับ
ปลาสลิดตัวใหญ่ ช่อนตัวใหญ่มาก
ปลา ตัวเดียวตัวเงือด
ปลาสนม
บ้านปลุกแล้วเงือด
อันนี้ปลามะเขือ
หมดแล้วแค่นี้แหละ จะกิน
อันนี้ปลามะเขือด้วยพี่น้องเนี่ยใครไม่เคยเห็น
กินแปลกๆเออ
คล้ายๆปลานิลแต่มันตัวมันแบนๆ ปลาคอ ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยเห็นในคลิปเหมือนจะเล็ก